วันนี้จะขอตามรอยเมนูเด็ดของเชฟกระปอมนะครับกับเมนูพะโล้หมูสามชั้น ผมจะทำตามสูตรของเชฟกระปอมทุกอย่างนะครับมาดูกันว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงอันดับแรกเราไปต้มไข่เป็ดไว้รอได้เลยครับผมใช้ไข่เป็ดทั้งหมดยี่สิบฟองต้มนานหกนาทีครับหลังจากที่เราต้มเสร็จก็พักไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาปอกเปลือกทีหลังนะครับขั้นตอนต่อไปเราไปดูหมูสามชั้นของเราได้เลยวันนี้ผมซื้อมาสองกิโลครับกิโลกรัมละสองร้อยบาทแต่บ้านเพื่อนๆขายกิโลกรัมละเท่าไหร่คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับพะโล้หมูสามชั้นวันนี้ผมลงทุนไปเกือบหกร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่เราหั่นหมูเสร็จเรียบร้อยตั้งน้ำเลยครับเอาขนาดเจ็ดลิตรตามที่เชฟบอกเลยในส่วนของเครื่องเทศนั้นก็จะมีข่ารากผักชีโป๊ยกั๊กอบเชยแล้วก็เกากี้นะครับปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรซีอิ๊วดำห้าสิบมิลลิลิตรครับแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บอย่างดีครับสองร้อยกรัมหลังจากที่เราใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปแล้วนะครับคนทุกอย่างให้เข้ากันสักเล็กน้อยแล้วก็ใส่หมูสามชั้นของเราลงไปได้เลยเปิดไฟกลางค่อนข้างแรงได้เลยนะครับพอน้ำพะโล้ของเราเริ่มร้อนเราก็ทยอยช้อนฟองออกเรื่อยๆในระหว่างนี้ไปปอกไข่เป็ดไว้รอได้เลยนะครับสำหรับระยะเวลาในการตุ๋นเชฟบอกว่าให้ตุ๋นนานสองชั่วโมงแต่วันนี้ผมจะตุ๋นแค่ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงก็พอนะครับเผื่อเวลาเราอุ่นอีกทีหมูของเราจะได้ไม่เละหลังจากที่น้ำเดือดได้ที่ก็ลดไฟกลางลงมาให้เหลือไฟอ่อนก็ได้ครับเอาแค่เดือดปุดๆก็พอผมขออนุญาตใส่ไข่ลงไปตุ๋นพร้อมกับหมูเลยนะครับจะได้เข้าเนื้อสำหรับในส่วนของรสชาตินั้นกำลังพอดีเลยครับถ้าเกิดตุ๋นนานสองชั่วโมงน้ำของเราจะงวดลงกว่านี้นิดหน่อยรสชาติกำลังดีมากๆครับหลังจากที่ผมตุ๋นมาได้ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงก็พอแล้วครับเดี๋ยวจะเอาไปอุ่นต่อที่บ้านอีกเพื่อเป็นกับข้าวมื้อเย็นต้องขอขอบพระคุณเชฟกระปอมนะครับที่แบ่งปันสูตรอาหารดีๆบอกได้เลยว่าพะโล้หมูสามชั้นวันนี้น่าทานสุดๆไปเลยครับต้องขอขอบพระคุณเชฟกระปอมที่แบ่งปันสูตรอาหารนะครับก่อนจะทานเดี๋ยวจะเอาผักชีโรยหน้าหน่อยนึงครับอร่อยสุดๆ